สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามว่าปิดแท็บไม่ระบุตัวตนในเบราว์เซอร์ทำยังไง อันนี้ก็มีคนตำหนิมาว่าคลิปที่แล้วที่ทำมันมองไม่เห็น มันไม่เห็นเพราะว่าพอมันเปิดฟังก์ชันมันระบุตัวตนปั๊บ เอ่อตัวตัวที่อัดวิดีโอหน้าจอถ่ายภาพหน้าจอเป็นวิดีโอมันบันทึกไม่ได้ คือมันทึกแล้วมันดำหมดมองไม่เห็นอะไรเงี้ยอ่าถ้าก็เลยต้องทำใหม่อ่าทำใหม่มาแล้วก็ต้องอธิบายด้วยว่าแล้วแท็บไม่ระบุตัวตนมันคืออะไรมีไว้ทำอะไรเหรออ่าอันนี้เราไปดูวิธีปิดก่อนก็แล้วกันอ่าเวลาเราใช้งานก็เข้าไปใน browser Chrome แบบนี้นี่อ่าเข้ามาใน browser Chrome นะจ๊ะแล้วนั้นเราไปกดจุดมุมบนด้านขวาสามจุดตรงนี้เรากดลงไปเนี่ยเราจะเห็นคำว่าแท็บไม่ระบุตัวตนมันอยู่ตรงนี้เมื่อเรากดไปบนแท็บนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะอ่าอันนี้เป็นเวลาที่เราใช้งานคำถามคือมันปิดยังไงเพราะเวลาเราเปิดคาไว้เนี่ยตรงฟังก์ชันแจ้งเตือนมันก็จะขึ้นอยู่อย่างนั้นนะมันไม่หายโอเคเวลาปิดเราก็ปรากฏดิไอ้ไอ้จุดกลมๆไอ้ไม่ใช่กดมันมันเป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆตรงเนี้ยเนี่ยกดลงไปบนก้อนสี่เหลี่ยมตรงนี้ปั๊บกดแล้วเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้คุณจะมีกี่แท็บก็ตามแต่มันจะขึ้นเป็นหน้าหน้าเลยถ้ามีหลายๆแท็บมันก็จะขึ้นหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งหน้าหนึ่ง แล้วเวลาปิดทำยังไงนี่ไงพี่กากบาทตรงนี้นี่ไงนี่กดปิดตรงนี้กดปุ๊บปิดปั๊บโอเคไหมอ่าเออแต่บางอันมันไม่เหมือนในนี้ฮะผมมีโทรศัพท์สองเครื่องอีกเครื่องนึงหน้าตาไม่เหมือนกันอ่ะอีกเครื่องนึงเวลากดไอ้สี่เหลี่ยมเหมือนกันไอ้กดกดไอ้ตรงนี้เหมือนกันเลยพอกดปั๊บขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาหน้าตา <laughs> เออทำไมมันไม่เหมือนกันผมก็พยายามจะหาอยู่นะมันเป็นด้วยเหตุโดยเนี่ยของ Android รุ่นใหม่รุ่นเก่าไหมเออมันคนละ Android คนละฟังก์ชันเวอร์ชันกันนะอ่ะแล้วอันนี้กดปิดยังไงกดปิดก็นี่ไงพี่กากบาทตรงนี้นี่ไงมันมีฟังก์ชันกากบาทนี่ไงให้ปิดอืมมันเป็นรูปกากบาทนะพี่นะเนี่ยกดตรงนู้นปุ๊บปุ๊บมันก็ปิดปั๊บไปเลยเออนี่แหละเป็นวิธีปิดแท็บไม่ระบุตัวตนคำถามคือมันมีไว้ทำไมแท็บไม่ระบุตัวตน เออเวลาเราเข้าไปในเบราว์เซอร์แล้วเราไปใช้งานเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะมันก็จะแสดงตัวตนของเราว่าตัวตนเราเป็นอยู่ที่ไหนยังไงใช้อินเทอร์เน็ตอะไรพิมพ์อะไรลงไปบนอะไรเงี้ยมันมันจะมีบันทึก ว่าทั้งไว้ในเครื่องอะไรอะไรเงี้ยอืมแต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดแท็บไม่ระบุตัวตนหรือฟังก์ชันไม่ระบุตัวตนขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่ถูกบันทึกเข้าใจไหมก็คือมันก็จะเป็นความลับเช่น เอ่อเราไปอินเทอร์เน็ตหน้าเว็บไซต์ internet banking อย่างเงี้ยในโทรศัพท์มือถือเราอ่ะเราไม่อยากให้มันบันทึกอะไรไว้ในเครื่องเราเลยมันก็เวลามีอะไรมาเจาะมันเจาะไม่ได้เพราะมันไม่ได้บันทึกไงมันมันเงียบเลยหรือมันไม่เก็บข้อมูลเนี่ยเอาง่ายๆเออเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ ปลอดภัยกับตัวคุณเองเวลาใช้งานเวลาเข้าเว็บไซต์ที่มัน ที่มันจำเป็นนะ <laughs> เข้าใจไหมอย่าง Internet Banking มันจำเป็นอ่ะอันนี้จำเป็นอ่าคุณก็ควรจะเข้าแท็บไม่ระบุตัวตน เว็บไซต์อะไรที่มันรู้สึกว่ามันมันต้องมีความลับอะไรเงี้ยต้องล็อกอง login อะไรเงี้ยบางทีเราก็ไม่อยากจะให้มันบันทึกข้อมูลไอ้ไอ้ username password อะไรเราก็เราก็ควรจะเข้าแท็บไม่ระบุตัวตนซะมันก็จะไม่บันทึกให้คุณไง ก็แค่นั้นเองก็เอามาฝากกันประมาณนี้ตลอดคำถามที่ถามว่าแท็บไม่ระบุตัวตนคืออะไร แล้วก็อธิบายประมาณนี้นะพี่นะ ถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ถามมาได้ในคอมเมนต์ของคลิปแล้วจะมาตอบให้ทีหลังอีกทีครับผม แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ